สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราได้นำเสนอไปเรื่องสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะคะ ซึ่งจะปรับเปลี่ยนบทบาทให้เป็นศูนย์กลางแหล่งช้อปปิ้ง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันจะใช้สถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีสุดท้าย หรือเป็นสถานีต้นทางและปลายทางนะคะ แทนหัวลำโพงภายในสิ้นปี 2564 นี้อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าจะต้องไม่มีรถไฟที่วิ่งเข้าหัวลำโพงนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาจุดตัดกับถนน แก้ปัญหาจราจรค่ะ คลิปที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราได้นำเสนอการปรับตารางเดินรถไฟใหม่ ที่จะวิ่งเข้าหัวลำโพงเนี่ยเหลือเพียง 22 ขบวน ในวันที่ 23 ธันวาคม 2564 นี้นะคะก็มีหลายท่านนะคะที่คอมเมนต์มาว่าไม่เข้าใจเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรายละเอียดน้อย วันนี้แอดมินก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการปรับตารางเดินรถไฟ คิดว่าน่าจะละเอียดแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันค่ะขบวนรถไฟชานเมืองและรถไฟทางไกลนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยการรถไฟได้ปรับแผนปรับตารางเดินรถใหม่จำนวน 155 ขบวน โดยเริ่มในวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ซึ่งเบื้องต้นจะปรับลดการเดินรถเข้าสถานีหัวลำโพงนะคะ ให้เหลือเพียง 22 ขบวนต่อวันค่ะ โดยรถไฟสายเหนือกับสายอีสานนะคะ ปรับตารางเดินรถใหม่รวมทั้งหมด 74 ขบวน 1 ก็คือรถไฟทางไกลเชิงพาณิชย์สายเหนือ ต้นทางจะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ส่วนสายอีสานต้นทางก็คือหนองคายและอุบลราชธานีจะมาวิ่งบนโครงสร้างสายสีแดงนะคะ เข้าสถานีกลางบางซื่อรวม 42 ขบวนต่อวันค่ะ 2 รถไฟชานเมืองสายเหนือสายอีสานอีกจำนวน 14 ขบวนต่อวัน ผู้โดยสารเนี่ยให้เปลี่ยนไปใช้ที่สถานีรังสิตและสถานีดอนเมืองเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟสายสีแดง เพื่อเข้าสู่สถานีกลางบางซื่อนะคะและก็อย่าลืมนะคะว่ารถไฟสายสีแดงเนี่ยจะเริ่มเก็บเงินแล้วนะคะในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ รถไฟชานเมืองสายเหนือจำนวน 2 ขบวนต่อวัน จะวิ่งบนโครงสร้างรถไฟชานเมืองสายสีแดง เข้าสู่สถานีกลางบางซื่อ 4. รถไฟชานเมืองสายเหนือสายอีสานจำนวน 6 ขบวนต่อวัน วิ่งบนโครงสร้างรถไฟชานเมืองสายสีแดง คือจากรังสิตไปถึงวัดเสมียนนารี จากนั้นจะใช้ทางรถไฟเดิมวิ่งเข้าสถานีบางซื่อเดิม และเข้าสู่สถานีหัวลำโพง เนื่องจากว่าเป็นขบวนที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก จึงจะทยอยปรับต่อไปค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ เพื่อรองรับการยกเลิกเดินรถไฟบางขบวน จึงมีขบวนรถวิ่งลูปสายสีแดงนะคะ เส้นทางดอนเมือง รังสิต บางปะอิน อยุธยา จำนวน 10 ขบวนต่อวัน โดยความถี่ทุก 1 ชั่วโมงจะมา 1 ขบวนนะคะ ก็อย่าลืมบริหารเวลากันด้วยค่ะ ขบวนรถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษจำนวน 24 ขบวนต่อวันนะคะ จะให้ใช้เส้นทางรถไฟเดิมวิ่งเข้าสู่สถานีบางซื่อเดิม เนื่องจากอยู่ระหว่างจัดหาระบบห้ามล้ออัตโนมัตินะคะ โดยหัวรถจักรเนี่ยจะเข้ามากลางปี 2565 จากนั้นก็จะทดสอบการวิ่งร่วมระหว่างรถไฟทางไกลกับสายสีแดงต่อไปค่ะ รถไฟชานเมืองจากสุพรรณบุรีและนครปฐมจำนวน 2 ขบวนต่อวัน จะวิ่งเข้าสถานีหัวลำโพงนะคะ รถไฟชานเมืองเข้าสถานีธนบุรี สามารถใช้สถานีตลิ่งชันของสายสีแดงเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารได้ มีจำนวน 2 ขบวนต่อวันนะคะ และขบวนรถเดิมอีก 10 ขบวน ส่วนรถไฟวิ่งลูปเส้นทางสายธนบุรี ศาลายา มหิดล นครปฐมนะคะ จะเป็นฟีเดอร์สายสีแดงจำนวน 24 ขบวนต่อวัน รถไฟสายตะวันออกมีการยกเลิก 7 ขบวนนะคะ ที่เดินรถจากสถานีบางซื่อเข้าพื้นที่ชั้นในมีการปรับตารางเดินรถ 19 ขบวนค่ะ รถไฟธรรมดาชานเมือง 14 ขบวนต่อวันเนี่ยเข้าสถานีหัวลำโพง เนื่องจากมีผู้โดยสารจำนวนมากนะคะ รถไฟธรรมดาชานเมืองจำนวน 5 ขบวน ปรับวิ่งกับสถานีมักกะสันนะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อกับ Airport Rail Link ค่ะ ซึ่งก็มีจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้า 3 จุดนะคะ นั่นก็คือสายเหนือสายอีสานที่สถานีเชียงรากน้อยตามผลศึกษาใจกล้าเดิมเนี่ยจะมีการทำลานขนส่งแล้วก็ขยายทางใช้งบลงทุนประมาณ 497 ล้านนะคะ และจะหารือผู้ประกอบการขนส่งในการเข้ามาดำเนินการขนถ่ายสินค้านะคะ 2 ก็คือสายใต้ที่สถานีวัดสุวรรณจะปรับปรุงวงเงินค่าก่อสร้างอยู่ที่ 519 ล้านบาท และ 3 สายตะวันออกนะคะที่ ICD ลาดกระบังค่ะ สำหรับการออกแบบของสถานีหัวลำโพงนะคะ เพื่อที่จะใช้พื้นที่ทั้งแนวราบและแนวสูงให้เป็นประโยชน์เชิงพาณิชย์ แล้วก็ยังคงอนุรักษ์อาคารผสมผสานไว้นะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยอย่างยั่งยืนสำหรับสถานีหัวลำโพงเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นรูปโดมสไตล์อิตาเลียนนะคะ ผสมผสานกับศิลปะยุคเรเนซองส์แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสถานีเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเรานะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในโถงสถานีจะมีการปรับปรุงให้เป็นโมเดิร์นมากขึ้น ส่วนแนวทางรถไฟเนี่ยจะมีการจัดระเบียบใหม่ให้มีความสะอาดสวยงามและก็ทันสมัย เป็นพื้นที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชนที่อยู่สองข้างทาง จะต้องจัดระเบียบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบุกรุกซ้ำซากนะคะ โดยเน้นย้ำให้จัดสรรพื้นที่ให้ประชาชนสามารถทำมาค้าขายได้ด้วยค่ะ สำหรับการปรับโฉมพื้นที่โดยรอบของสถานีรถไฟกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นการปรับโฉมชานชาลาโรงซ่อมสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีพื้นที่รวมกว่า120 ไร่นะคะ โดยแบ่งเป็นโซนดังต่อไปนี้ค่ะ โซน A เนี่ยเป็นพื้นที่ถนนเข้าออกและก็ลานจอดรถด้านคลองผดุงกรุงเกษม 16 ไร่ โซน B อาคารสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง 13 ไร่ โซน C โรงซ่อมรถดีเซลราง และรถโดยสาร 22 ไร่ โซน D ชานชาลาทางรถไฟ 12 ชานชาลานะคะ และก็ย้ายสับเปลี่ยน 49 ไร่ ส่วนโซน E เนี่ยเป็นสำนักงานของการรถไฟตึกคลังพัสดุ 20 ไร่นะคะ อาณาเขตเนี่ยตั้งแต่ด้านติดถนนพระราม 4 ทอดยาวผ่านพื้นที่ชานชาลาอาคารกองบังคับการของตำรวจรถไฟสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยตึกแดงนะคะจรดถนนพระราม 1นะคะ ติดกับสะพานกษัตริย์ศึก ขนาบข้างด้วยคลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็ถนนรองเมืองค่ะ โดยบริษัท SRT Asset จำกัดนะคะ ในฐานะบริษัทลูกของการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้นำเสนอการศึกษาสถานีกรุงเทพว่ามีแนวคิดพัฒนาเน้นเป็นพื้นที่สาธารณะให้แก่คนเมือง แล้วก็เพิ่มศักยภาพพื้นที่เชิงพาณิชย์ และก็ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่กลางเมืองใกล้ทางด่วนมีรถไฟสีแดงส่วนต่อขยายนะคะ และ MRT สีน้ำเงิน มีเส้นทางรถท่องเที่ยวรอบเมืองติดคลองผดุงกรุงเกษม สามารถจะพัฒนาเป็นศูนย์คมนาคมกลางเมือง การรถไฟก็ได้เปิดแบบพิมพ์เขียวของสถานี หัวลำโพงออกมานะคะ ซึ่งเป็นการ mixed use ระดับ World Class จริงๆนะคะ ขนาดมหึมาถึง 900,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว ซึ่งทำเลที่ตั้งเนี่ยของสถานีกรุงเทพเรียกว่าโดดเด่นเป็นอย่างมาก เนื่องจากฝั่งหนึ่งเป็นย่านเมืองเก่าไชน่าทาวน์แล้วก็อยู่ไม่ห่างจากรอบเกาะรัตนโกสินทร์ อีกฝั่งเป็นศูนย์กลางธุรกิจหรือ CBD นะคะ แนวคิดการพัฒนาจึงออกมาในรูปแบบการผสมผสานระหว่างอัตลักษณ์ เมืองเก่ากับความทันสมัยนะคะ พื้นที่พัฒนารวมกว่า 900,000 ตารางเมตรนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเฟสแรกเนี่ยเป็นการปรับปรุงอาคารโดมสถานีกรุงเทพ พื้นที่ประมาณ 25,000 ตารางเมตร ซึ่งก็จะเป็นการบูรณะโดยคงสถาปัตยกรรมเดิม แล้วก็พัฒนาโถงด้านใน เป็นพื้นที่สำหรับร้านค้าแบรนด์เนม แล้วก็พิพิธภัณฑ์รถไฟค่ะ พื้นที่ถัดไป เป็นอาคารสูงนะคะ ซึ่งเป็นสำนักงาน การออกแบบตึกนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากโลโก้ของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่มีลักษณะเป็นปีกนกโอบรอบตึกนะคะ โดยมีพื้นที่รวม 130,000 ตารางเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ติดกับคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ จะเป็นพื้นที่เดินเล่นหรือประมาณ 5 ชั้น พื้นที่ประมาณ 110,000 ตารางเมตร มีร้านค้าแล้วก็สำนักงาน และมีลานกิจกรรมและทางลงเรือด้วยนะคะ เพื่อใช้สำหรับการท่องเที่ยวทางน้ำในรูปแบบใหม่ๆค่ะ และในส่วนของอาคารของศูนย์ประชุมขนาดพื้นที่ 55,000 ตารางเมตรเนี่ยเป็นอาคารนะคะ จะเป็นโรงแรม Service Residence ประมาณ 60,000 ตารางเมตร และส่วนเฟสที่ 2 จะเป็นการพัฒนาส่วนของทางรถไฟและก็ย่านสับเปลี่ยน เป็นอาคารสูงอีก 4 หลัง มีพื้นที่รวมกว่า 490,000 ตารางเมตรนะคะสำหรับพัฒนาเป็นสำนักงานหรือโรงแรมค่ะ สำหรับที่ทำการสำนักงานของการรถไฟและก็ตึกแดงนะคะ ตึกคลังพัสดุ ปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่รวมกว่า 30,000 ตารางเมตร เป็นอาคารอนุรักษ์คงสถาปัตยกรรมเดิมจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยจะบูรณะเป็นร้านค้าแล้วก็โรงแรมระดับ 5 ดาวเหมือนในยุโรป หลังจากนี้ก็จะจ้างที่ปรึกษาเพื่อจัดทำแผนแม่บท แล้วก็ปรึกษาออกแบบเพื่อลงรายละเอียดรูปแบบโดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเร่งออกแบบ ซึ่งจะตั้งเป้าว่าจะเปิดประมูลประมาณเดือนตุลาคมปี 2565 ค่ะ โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กล่าวว่าตามแผนของการรถไฟเนี่ยนำเสนอว่าจะทยอยลดขบวนที่จะเข้าสถานีหัวลำโพง เพราะว่าบางขบวนก็ยังมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ จึงจำเป็นต้องทยอยเปลี่ยนผ่านเพื่อลดผลกระทบ ส่วนสายใต้ยังคงต้องรอระบบเพื่อให้ขบวนรถวิ่งบนโครงสร้างของรถไฟชานเมืองสายสีแดงได้ ซึ่งตนเห็นว่าการหยุดบริการที่หัวลำโพงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำให้เกิดความชัดเจน จึงให้การรถไฟทำแผนไทม์ไลน์ให้ชัดเจน และก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดภายในปี 2564 ค่ะ เพราะไม่ต้องการให้ปิดถนนรอรถไฟวิ่งผ่านเป็นปัญหาจราจรอีกต่อไป พร้อมกันนี้จะได้เดินหน้าการพัฒนาหัวลำโพงได้ ซึ่งหากยังไม่กล้าทำให้ชัดเจน มัวแต่กังวลคนใช้บริการเยอะ ไม่หยุดเสียทีเนี่ยทุกอย่างก็เดินต่อไม่ได้ ผมกล้ายอมรับถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะสุดท้ายคนส่วนใหญ่จะได้รับประโยชน์มหาศาล ดังนั้นต้องกล้าที่จะทำ ส่วนการให้บริการนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางมายังหัวลำโพงก็จะไม่กระทบ เพราะจะมีระบบ feeder เป็นรถขสมก.วิ่งบริการระหว่างสถานีกลางบางซื่อไปถึงหัวลำโพงใช้ทางด่วนและใช้ระบบตั๋วร่วม ผู้โดยสารซื้อตั๋วรถไฟปลายทางหัวลำโพงเมื่อลงสถานีกลางบางซื่อจะสามารถใช้รถขสมก.ต่อไปยังหัวลำโพงได้ทันที โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารเพิ่มนะคะ โดยอาจจะต้องปรับพฤติกรรมการเดินทางด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่นำมาฝากนะคะสำหรับท่านใดที่ใช้บริการการรถไฟอยู่เป็นประจำ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ และก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ